สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน,อน้องน้องทุกท่านครับกับผมแหงเปนานาคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านแต่ก่อนอื่นก็ขอให้พี่พี่เพื่อนเพื่อน,นน้องน้องทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน เพื่อที่จะให้ผมมีกําลังใจที่จะหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูทันได้ดูและได้ชมนะครับมันก็หายากอาการอยู่นะครับสําหรับเหรียญที่ผลิตน้อยๆเนี่ยทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับท่านโดยเฉพาะเหรียญพระเศียรเลยครับท่านส่วนมากจะเจอแต่พระเศียใหญ่นะครับเราดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วไม่และที่ํำกัดรับดินที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรียนนี้น ar, รู้สึกจะมีรอยขีดข่วนเยอะพอต้องควรครับสันสรงไสยจะเจอสก็อตไบต์ขาดไปแล้วครับเนี่ยทาการล้างไม่น <á> ี <pier> ้ผิดพลาดมากเลยครับส <Cry> ันที่สก็อตไบต์ขาดไปแบบนี้ครับราคามันตกลงมาเลยครับเนี่ยปกติแล้วราคาจะสูงมากกว่านี้ครับแต่ตอนน bon ี <AM> <Stir> ้มันตกลงแน่นอนกรทสันดูครับเนี่ยรอยขีดข่วนเยอะไปหมดครับเห็นชัดเจนแล้วไหมครับเนี่ยดูใกล้ไปก่อนเลยครับเห็นชัดเจนเลยครับรอยขีดข่วนนู่นครับเนี่ย ยังกัดจีสกอตไบอะไรขัดมาก่อนนี่แหละครับใครก็ไม่รู้ครับแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะผมไม่ขัดครับผมเก็บมาก็เนี้สภาพแบบนี้แหละครับแต่ผมมาเก็บใส่กล่องไว้อีกต่างหากครับยังไม่ใส่ตลับหรอกครับเพราะยังไม่ทาการล้างครับเรามาดูครับ่ะเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเรื่องกันครับส่านาเป็นแบบไหนครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดครับชิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นนะครับสนส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับนี่สวยงามมากครับ ผูวิพนันอุดมยเดชอยู่เบื้องหน้าพรงค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัชการที่เก้าครับท่านแล้วบนลงบนลูกพระองค์ท่านดูสิครับเดี๋ยวเป็นยงไงมัางครับเนี่ยโอเคไหมดูใกล้ไปเลยครับผมชัดเจาะทีเดียวครับสวยงามมากนะครับเนี่ยแต่เสียอย่างเดี๋ยวมีรอยขีดขนเยอะไปหน่อยเพราะว่าใครเขาสงสัยก้อนใบขัดหรือครับท่านแต่ยังไม่ทําการล้างอย่างปกตินะที่ผมเคยทําครับคือผมน้ำมะนาวแล้วครับล้างครับเรามาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นขอบเฟืองเดียนนี้สุดยอดไหมดูใกล้ไปเลยครับ อืสุดยอดครับท่านขอบเฟืองสำหรับเรียบเดียนนี้ไม่มีรอยบิบุบรอยบี้ตรงกลางเลยนะครับท่านดูสิครับนี่ไอแบบนี้เรียนสมุดแบบครับไม่มีเลยครับท่านมีต่ลัขอบมุมครับมีนิดๆหน่อยๆครับกระบุกกระบิดปกติกันธรรมดาเลยครับท่านดูสิครับนี่ครับผมมีรอยขีดข่วนอยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรสำหรับขอบเฟืองสำหรับเรียบเนี่ยครับอ <szyst> ืแบบนี้ก็โอเคนะครับสวยงามมากครับเนี่ย เราดูด้านหลังก่อนเป็นไงครับเนี่ยด้านหลังนะครับท่านนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวเชิ่กันอยู่ครับตัวที่สี่ห่างออกมาที่หนึ่งนะครับท่านสาหรับอักษรบิวนี้ทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือรูดๆคำาดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่านสองห้าห้าศูนย์นะครับโอ้โหปีพศนี้ดูถ้าทางจะผลิตเดือนนะครับเนี่ยร้อยกว่าล้านแน่นอนครับเดือดผมบอกอีกทีครับว่า ผลิตเท่าไหรครับปีพศ2 5 5 0นะครับสําหรับตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรวรมครับนี่ครับอรุณราชวรารมนะครับสังเกตตรงเจดีนี่ครับนี่ครับมีรอยนูนนี่ครับนี่ตรงนี้ครับเปรียบเดียนที่สมบูรณ์แบบพอสมควรครับเนี่ยแบบนี้รอยนูนนี่เห็นชัดเจนอยู่นะครับอืมโอเคครับตำลุไม้นี่คือแม่นางชพยาในล่างสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอลิเบกนะครับนี่ครับดูครับ ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับเหรียญวันนี้หนึ่งเหรีชัดเจนหน่อยสําหรับความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่บหกมิลเมตรนะครับท่านน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่าน <c oughs> จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยสาสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่านในระดับยูเนซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละหกสิบาทเท่านั้นเองครับท่านหกสิบาทเท่านั้นเองนะครับสําหรับยูเอ็นซี ส่วนเหรีที่ผ่านกันใช้นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละยีสถึง30สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ